อยู่กับ mod นะครับครับ mod อ๋อ mod RL ครับ
ไม่ใช่ควายนะครับอยู่เกม Minecraft นะครับ ก็อยู่กับ mod อะไรนะ
RL ครับ
ก็ realistic นะครับ สมจริง <laughs> ชีวิตจริงกูไม่มีตัวไอตัวเฮียนี่นะ <laughs> ไอสัตว์
ยอด เฮ้ย น้ำ
ฮะ
ตรงนี้มีปราสาทเรือค่ะเรือล่าง
ฮะมึงอยู่ไหนเนี่ย
ไม่บอกหรอกไอ้ควายให้โง่ถามไปนั่นแหละ
ไอ้หน้าหีตายคือจบอ๋อนี่ไงเจอมึงละเจอมึงละ
อ๋อ
เฮ้ยทำไมตามสีฟ้าไหนวะมึงอยู่ไหนเนี่ย
เข่งเข่งเข่ง
เข่งเข่งเข่ง
ควายเออ
ลือลือลือไอ
เฮ้ยตามมา
โอเคเพื่อนนำเลยเพื่อน
โตหลงตรงนี้
หลงอะไรมึงอเล็กควยอะไรกูสตีฟอะไร สตีฟจวบฮะ
กูเหมียว อย่าเอาขึ้นไปอีกอะเราจะขึ้นไปดีไหม
ควยอะไรรออะไรล่ะเพื่อน การตายสิ่งที่เราต้องเลย
ไป
แต่ถ้าตายคู่อะ
ฮะโอเค
ถ้าตายคู่อะ เฮ้ย
ไม่โม้
เอางี้แล้วกันคือหนึ่งคลิปหนึ่ง warp โอเคไหม
โอเค เออหนึ่งคลิปหนึ่งวับ
ก็ mod นี้ครับ
แต่มันจะไม่มีตัวเฮียนะมาตุ๋ยเอ้ยน้ำ
อะไร
ข้างล่างมีบ้าน
ฮะ มันจะมีบ้านได้ไงวะ
ดูดิ
อุ้ยเออวะเข้าไปดิ
ลองเข้าไหม
มึงเลือด
โอ้
เยอะสุดอะมึงตีเกือบตายก่อนเปิดคลิปไอ้หน้าหี ว่ายน้ำอยู่ด้วยเหรอ บู ก็ไอ้เหี้ยแล้วออกดีกว่ากันเชื่อกู
กูจะตายเฮียกูจะตาย
เออ มาแล้วโอเคหนึ่ง warp หนึ่งคลิป
จบแล้วใช่ไหมสวับ
เฮ้ย ใช่จบแล้วไม่เหลือมึงอีกมึง warp ได้อีกทีนึงเว้ย กู warp ไปแล้ว
โอเค
นั่นคือเราทำไง อ๋ออันนี้เบื้องต้นนะครับเกมนี้ต้องแบบมีของไอ้ทางซ้ายกันเห็นไหม มึงกด E ดูดิมึงกด E ดู ไอ้ของทางซ้ายบอกหมดเลย
อ๋อ
ขั้นตอนแรกต้องไปหาฟินหาจากไหน
ใครรู้ละ จากไอ้ ดินเหนียวเออ
ไอ้กาเวลดิเนี่ยพ่อมึงอะ
<laughs>
ดิเนี่ยพ่อมึงอะ
ดินเหนียวมัน
ช่องนี้สนับสนุนคำห้ยาบคายนะครับ
โอ ตีก็ตายครับอุ้ยน้ำ
ฮะ
เราลองตีแกะตัวนี้ไหม
เออลองตีดิอุ้ย
เฮ้ยมันหนี
เฮียท่าเดือมันเฮียจัดอะเว้ยอะไรไปไหน
อย่าหนีอย่าหนี
มึงจะดีไปหน่อยเฮ้ย เฮ้ยไอ้กัน
เฮ้ย สร้างมังกร
ตีได้ปะ ขี้ขวาเฮ้ยขี้ขวาได้โอ้ โอ้ เดี๋ยวกูใส่หัวได้ปะ
ทำไม่ได้วะ
เอาใส่หัวไม่ได้ กันดู
ขึ้นว่าอะไรอะดราก้อนโบน
อ๋อมึงได้กระดูก
จะมืดแล้วน้ำ
มึงได้กระดูกไอ้กระดูกมังกรเอ้ยไอ้อะไรข้างหน้าเราอะเห็นไหม
ไอ้ตัวว่าปลอดภัยก็ได้
มึงแน่ใจนะ
โอ้ for you
ทำไมนะ
โอ้ยน้ำตรงนี้อย่าลง
โอเคโอเค
โอ้ เฮียมันตีเหนื่อยแล้วก็หนาว
ไอ้เหี้ยอย่างเหี้ย เฮ้ย
กูนึกว่ามันวิ่งได้น้ำกูเจ็บ
มึงใกล้ตายยังอะ
หนาวมากตอนนี้กูหนาว
กูหนาวเหมือนกันวะเอาไงเดียวเพื่อนเราควรต้องต้นใหม่
โอ้
เอ้ยไอ้กันกูหนาวกันกูหนาวอุ้ย
ตัดออกไหมตัดออก
เลวินวินพ่ออะ
คืออะไรอะตรงกูอะ
ฮะ
ระวังนะมันมีมังกรน้ำด้วย
ไหนมังกรน้ำ
โอ้ดูใต้น้ำดิเฮ้ย
ไหนวะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยปากกระเบ้ง <laughs> ปากกระเบ้ง
ผลสับเด้งเจอโนไม่อ๋อ
ว้า เฮ้ยมาตีกู มันทำอะไรอ่ะ เฮ้ยมันพ่น
มาขึ้นมาขึ้นมาบนขึ้นมาบน
แบบนะแล้วกูต้องเขียนชื่อมึงก่อนหรือเขียนชื่อก่อนวะ อ้าว อย่านะเว้ย อย่านะมึงอย่านะอย่านะ
อุ้ยตรงกูมีคอยาวเต็ม
อย่านะ
<laughs> เอ้ยแต่ได้อยู่
โอเค โอเคอันนี้นี่เราโอเคเราต่อโอเคต่อเลยกันไป เมื่อกี้แค่แบบสร้างซื้อใหม่ <laughs> ไม่ใช่ แค่ความโชคดีนะเมื่อกี้แค่ความฝัน้
โอ for you
อะไรอ่ะกูโดนอะไรเมื่อกี้เฮ้ยข้างล่าง
มันมืดมากเลยอะ
<laughs> กูไม่สนใจแล้วกูขอมือด้วยเพื่อนเอ้ย กูอีสันดานเฮ้ยไอ้กัน ลงมาดิ
น้ำแมงมุมน้ำ
ช่วยกู เฮ้ยเฮ้ยเฮ
กูเพื่อนที่แสน้ดีกูจะมองอยู่ข้างล่างข้างบน
ย หลายวัซับ
น้ำกูหนาวแล้วกูขึ้นบนกันนะเพื่อน
หลายวัซับดิงเจอขึ้นก่อนละขึ้นด้วยเหมือนกัน
ขึ้นละเฮ้ย
อะไรอะ is pick back you like
โอ้ยน้ำ
กูเหลือ
skeleton
เอ้ยมันบอกว่ากูได้ยินเสียงบางอย่าง
น้ำไฟอุ้ย
ไฟ อุ้ย
ไฟลุกเต็มป่าเลย
อุ้ยมึงเห็นกูเห็นตัวคนดับ เกิดอะไรขึ้นวะเฮ้ยการไอ้ซอมบี้หลังมึง ใครทำอ่ะ <laughs> ไม่ใครถามมึงทำมึงรู้ได้ไง
อุ้ยน้ำกูโดน
ข้ามให้เพื่อนต้องห่วงเพื่อนตัวอะไรอ่ะ
น้ำมีตัวเหี้ย
<laughs> ตัวเหี้ยโป่งตัวเนี้ย
ตัวเหี้ยลอยได้
ไอ้เหี้ย
เหี้ยลอยน้ำ
ไอ้การ ไอ้การ
ชิบหายแล้ว
ไอ้การ
ตัวเหี้ยแหละ
ตัวเหี้ยอะไรอ่ะ เราหา
โหถ้าเราข้ามอีกฝั่งเราจะตายหาไหมอุ้ยตายตายตาย
ตัวอะไรวะ ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ออกไป
โอ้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 เออ
กูหนาวแล้วกู
เอ๊ะแค่หา gravel อันเดียวมันเป็นเหี้ยมากปะเนี่ย ฉันไปไหนวะ
มาต้องกูดิโคตร Amazing อะเพื่อนแล้วมีแสงเหนือสวยงามมากมาก
เฮ้ยต้นไอ้กัน
แต่มันมีตัวมันจะมาแล้วบน
บ้าน เราคนวิ่ง กันขวามือ อะไรอ่ะ
ไม่รู้เราไม่ต้องสนใจ
โอ้ my gosh
เฮ้อ
เฮ้ยบ้านตอนอ
ต่อยรัวต่อยรัว
เนี่ยคิ้วเฟี้ยวเหรอไอ้เหี้ย มีคนเดียวกูมีสองคนไอ้โง่ ตายนะมึงตายนะตายนะ
Enderman อย่ามองหน้ามันนะ
โอ้เสียงตายโคตรจันไรไอ้เหี้ย เฮ้ยอันนี้คืออะไร
มาอีกแล้วน้ำมาอีกแล้ว
กันมีปุ่มกดกัน
ซอมบี้ซอมบี้น้ำซอมบี้ซอมบี้
มึงเข้ามาก่อนกันมึงเข้าก่อนดูกูมันปุ่มกดกัน
นะ
นี่มึงกดดิปุ่มมาเห็นไหมกดดิ เฮ้ย
น้ำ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 อย่าเข้ามา
กด
เป็นกับดักมันเป็นกับดัก
กดปุ่มให้กูกดปุ่มให้กู กูหามแล้วเฮ้ยมึงเห็นไฟปะเราไปหาไฟไหมข้างล่างอะ
ไป
โอเคเราแค่
โหยน่ากลัวจังวะ
part แรกเราแค่หา gravel แล้วก็ทำอุปกรณ์เบื้องต้นนะเพื่อน
ตอนนี้เราแค่ทำอุปกรณ์เราเล่นให้ safe สุดเจออะไรอย่าเพิ่งไป
ได้เมื่อกี้แม่ง
แล้วนับแต่ตอนนี้เราจะจริงจัง gaming
เมื่อกี้เราให้ดูว่า Minecraft บอทนี้มันมีอะไรบ้างนะครับก็อย่างนี้แหละมันมีทุกอย่างที่มึงฆ่ามึงได้อะ
เออ อย่าง ไม่มันก็จะโซมันก็จะเอ้ยข้างบนตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
กันว่าเลี่ยง เราไปทางซ้ายดีกว่าเพื่อนเราสู้ไม่ไหวหรอกกัน
อาจจะไม่ทำอะไรเราก็ได้นะ
มึงแน่ใจเหรอแต่ที่ทำแน่ ไอ้เหี้ยมันยิงเข้าหัวกูทั้งนัดเลย
ไม่ทำ
ถึงว่าทำไมกูโดนยิงทีเดียวตาย
เฮ้ย ขุดเร็วรีบขุดรีบขุด
อุ้ยเหี้ย
รีบขุด
เสียหัวกูไป
ไอ้เหี้ย เฮ้ย
ตุ๊
เฮ้ยเหี้ยน้ำ
เจ้ากู แล้วเกิดไหนเนี่ย
ไหนบอกจริงจังไง
กูเกิดใต้ดินเฮ้ยเดี๋ยว แล้วแม่งมีหีบอยู่บนหัวกูฮะ หีบเฮ้ยกัน กูเกิดตรงที่มีหีบกูเกิดตรงสุสานกูเกิดตรงสุสาน
เฮ้ยโคตรเหี้ย
ก็รู้สึก
เฮ้ยผีไม่ใช่มึงเนี่ย
ผีพ่อมึงไอสัตว์นะเหี้ยเนี่ย
ฆาตกรรม น้ำเสียงไอ้
เอ้ย
ว้ายเพื่อนมึงอะ
เพื่อนพ่อมึงอะฆ่ามันหนีแล้ว แค่เราจะเอา gravel นี่เราเสียชีวิตไปกี่รอบแล้ววะเฮ้ย กันอะไรอะ สู้ๆเลยเพื่อนเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ลาก่อนวะนะ
พ่อมึงไอ้เหี้ย เอาแต่กูทำไมอะ
ช่วยเพื่อนกูช่วยเพื่อนกู
ไปช่วยกูด้วยมันขังกูอย่างเดียวเลย
ตาย
สวยมันดอกเลยไหม
Surrender to me
สักอย่างเลยเฮ้ยลืมบอกไปนะ ว่าเกมพี่เนี่ยมันต้องอัพเวลนะกัน ที่มึงได้เวลมามึงต้องมาอัพแบบ farming speed defense อะไรอย่างเงี้ยนะ
ไปยิบปาปาปาดีปาดินปารีเฟนเดน
มึงเวลเท่าไหร่
สอง
นั่นแหละมึงอัพได้กัน
ตัวจำไง
มึงกด E ปุ๊บ
อ๋อเอาละ
มึงเห็นตัว E skill ไหมเออมึงเลือกสายที่อัพ
อัพเลยดีวะ โอ้เนี่ย gravel น้ำ creeper อยู่ข้างบนเป็นเจ้าเฮ้ยเฮ้ย น้ำ creeper
เหี้ย เฮ้ยกูเองเพื่อนกูเองเพื่อน
ก็มาดิเฮีย กูตีจากท้ายมันอยู่ทำไปกูไม่ได้หรอกนะ
เอาแม่งดิเอาแม่งดิเอาแม่งดิเอา
ระเบิดดิเฮ้ย <laughs> บาย creeper
เฮ้ยเย้เพื่อนกู
ดึงกู
โอเคเพื่อน
กลับมาแล้วกูยังไม่ตายใช่ไหม
เราได้ ไอ้ gravel ที่เราหาทำหามาเนิ่นนาน เราเสียชีวิตไป10 รอบพวกมันเลยนะเว้ย โอเคครับทุกคน
ของไร้สาระ
เราเสียชีวิตไป10โอเคแล้วกูได้แล้วกันโคตรคุ้มค่าเลยว่ากูได้เลยเนี่ย <laughs> นี่ครับเราจะได้ฟินนะครับ
โอโร for you
อ่ะมึงได้ฟินยัง
เฮ้ยยัง
เออ beautiful no เย่เฮ้ยนี่ไงไม่ได้ฟินแล้วน่ะฟินอ่ะมันกดชิปดิ
เฮ้ย
ไม่ฟินแล้วน่ะ
ชิดพ่องเว้นอ๋อ
ควายงูโอเคฮะพอได้ชิมปุ๊บแล้วก็เอาไปขุดกับอะไรที่มันแข็งๆนะครับ กินที่แค่นี้ ม็อกม็อกม็อกโอเค ม็อกม็อกเลย จากนั้นก็ไปขุดใบไม้นะครับเพื่อเอาไอ้กิ่งไม้ เพื่อทำเป็นมีดนะครับ
คิด we are
จะขุดหาพ่อไง
เสือกอะไรไอ้เหี้ยชีวิตกูไอ้เหี้ย ว่าตีนเขาเหรอ
หลายวัสอบยิงจืออ๋อก็ได้ พอได้ก็เอาตั้งเหมือนท็อตเลยนะครับ ท็อตเนี่ย
Hush
ว้าว
Josh
แล้วก็เอามีดเนี่ยไปขุดมีตีแบบไอ้
Josh Josh
มึงเป็นเหี้ยเนี่ย แล้วตีไก่พวกนี้นะครับ เพื่อเอาไฟเบอร์
ดูดัน
ก็ทำเป็นขวาน แล้วได้ขวาน มึงคุยอะไร มึงทำไมกูแรงแล้วมึงทำไม มึงหนีไปไหน กันทำขวานก่อนดีไอ้โง่ ไปที่ อ๋อ อ๋อเป็นมิตรอะเป็นมิตรแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวนี้เป็นมิตรแล้วเพื่อน
ผมเป็นมิตรกับทุกคนครับ
ไม่ต้องเสือกโอเคไหมคุณเลย
อ๋อ ว่าไงครับ
ฮะ เป็นเหี้ยอะไร อะไรอะ
ฮะ
ฮะ มา โอ้โหไอ้เหี้ยนาย ครับเดี๋ยวนะแล้วเราจะไอ้นี่ยังไงอะ มันมี quest ให้รับไหมเนี่ย
เฮ้ยทำน้ำตาไหลนี่ที่พี่พูดไปลองไหม
นี่คืออะไร กูได้อะไรสักอย่าง ฮะ อะไรกันกูให้นี่อ่ะ เอาไป ฮะ
เฮียเลย ฮะ
ฮะ อ้าวอาบังไอ้คุยอะไร ขุดต่อ ขุดต่อ ไอ้เหี้ยแล้วเราจะทำให้แบบมันแปรรูปไม้ยังไงอะ เดี๋ยวแล้วกูต้องแล่ไงอะ
วัวมันอยู่ยาก
อ๋อนี่กันได้แล้วกัน นี่
ทำไงวะ
มึงวางอย่างงี้แล้วมึงเล็งดีๆมึงเล็งตรงไอ้หน้าอย่างเงี้ยกันดู เล็งตรงไหนแล้วก็กดที่ขวาเว้ย เนี่ยหลายครั้งหลายครั้งเลยหลายครั้งเลยนะครับ ลองกดดูที่ขวาหลายรอบอะ เออน่ะได้นะไอ้ควายเอ้ย
น้องฟ้า
ไหนเฮ้ย
เธอคนเดียวเธอคือนางฟ้า
มึง
ในใจ คอยนำทางคนที่อ้างว้างเดียวดาย เปิดใจ
นะ
เธอคนเดียว เธอคือนางฟ้า ในใจ
ไอตัวนี้น่า
คอยนำทางคนที่อ้างว้างเดียวดาย เปิดใจ
ไอ้ โอ้ยเหี้ยกันไอ้ไก่
ให้ความรักแท้
ไอตัวนี้ดูทรงเหมือนจะเป็นมิตรนะครับเราเลยใช้พลังจากมันได้
มีจริง เมื่อวันคืน เปลี่ยนชีวิตฉัน
ไอ้เหี้ยแม่งน่ากลัวว่ะ เหี้ยแม่งตกกลางคืนแล้วแม่งเหี้ยชัดอะเฮ้ยมึ
ไว้ เด็กกลัวเกมเหลี่ยม
งมีหินเท่าไหร่ ฮะ เพื่อน
มีอยู่8 อันเห็นอะ
กูมี3อันอะ เฮ้ยมึงคราฟเป็นไอ้นั่นได้ป่ะไอ้เตาหลอมอะ มันทำให้เราอุ่นได้นะเว้ย
อ๋อเหรอสวย
เออนี่ถ่านเนี่ย มึงคราฟเลยมึงคราฟเลยแล้วมีถ่านอยู่ด้วยกัน แล้วก็เอาไม้ไปเผาไง ไม่มึงมากูมานี่ละ
แค่ดูดีก็ยังน้อยป่าอาย
ไอ้ควายเอ้ยกูมานี่แล้ว
อาย ยิ่งมองยิ่งหลงยิ่งดี กับหัวใจ
เจ็บมาก เก็บอีก
หยุด
For the best for me ass For the best for me back ฮะ เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย คุณเป็นโรคเลยครับ
กูหนาว
คุณเป็นโรคเหรอครับ
มา
ไอ้ควายตัวอย่างคนโง่อะ
มา
โอ้ แสงไฟ
แสงไฟ
ใครครับใน เหมือนไหมครับ นึกว่าเจอ ควายเอ้ยอย่าตีกู อย่าตีกู
ดูในมือกูมีอะไร
มึงมีดาบไงแต่มือกูมีขวานเอ้ยในมือกูมีที่ขุดคุยอะไรอะ
เอาเหรอ
โทบี้
ทำงานไป บอกให้ทำไปไง
โอเค เฮ้ยพี่หมดเลย
บ้าอำนาจ
ไอ้เหี้ยไม่มีดาบแล้วมึงคุย
มึงว่ากูเหรอ
โทษพี่โทษพี่ โทษพี่ เนี่ย
มึงอยากให้กูใส่มึงแบบดุดันไม่เกรงใจใคร
คุยเลย คุยอะไร part แรกก็เอาประมาณนี้นะครับเพราะว่าให้รู้ซึ้งแบบ
พูด
mod ไอ้ที่นี่มันน่ากลัวยังไงนะ แม่งน่ากลัวชิบหายเลยเนี่ย
ไร้สาระ